สวัสดีค่ะทุกคน เจอกับป้าเซมอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ หลังจากห่างหายไปนาน คลิปนี้ <laughs> มาทักทายเพื่อนๆด้วย คลิป ตอนกลางวันทุกคน เซมี่ก็ยังทำถั่วไม่เสร็จนะ ดูดิ ขนาด อยู่กับกล้องตลอดเวลาก็ยังหากล้องไม่เจอ เสียงดอลลาร์อีกแล้ว วันนี้ก็มาทำคลิปก็ เป็นแม่ค้าไง แม่ค้าถั่วใช่ป่ะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็แพ็คถั่วกบแก้วค่ะเพื่อนๆ ถั่วกบแก้ว วันนี้อากาศหนาวมากเพื่อนๆ ถั่ว ทอดใบเตยหอมก็เสร็จแล้วนะจ๊ะ นี่พร้อมจะไปส่งแล้วจ้า จ้าเอ๋จ้าเอ๋สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเซมี่นะจ๊ะ สวัสดีเพื่อนๆใหม่ด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนเก่าด้วยค่ะ ขอบคุณที่ยังคิดถึงกันนะคะ เซมี่ก็มาทำคลิป วันนี้มาให้ดูเซมี่ทำถั่วอยู่ มาดูว่า ทำถั่วอะไร มาดู ถั่วกับแก้วเพื่อนๆ ถั่วกับแก้วกำลังแพ็คจ้า นี่ถั่วกับแก้ว พร้อมส่งจ้า พี่เซมของทุกคนก็ยังอยู่ที่เดิมนะจ๊ะ ทำงานมากขึ้นกว่าเดิมจ้า ต้องช่วยเหลือตัวเองเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็น ถั่ว ทอดใบเตยหอม นี่ อันนี้พร้อมส่งแล้ว เดี๋ยวแพ็คถั่ว กอบแก้วเสร็จเซมมี่ก็จะไปส่งแล้วจ้าทุกคน วันนี้ก็อากาศหนาวมากเพื่อนๆ ลมก็แรงแรง แต่ทำไปคุยไปนะ อากาศหนาวมากเพื่อนๆ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะ ขอบอกอากาศเย็นๆแบบนี้ก็นึกถึงพ่อใหญ่มาได้อยู่นะ เพราะว่าเขาขี้หนาวไง ต้องว่านะ มันอยู่กันนานนะ มันก็ต้องอดนึกถึงกันไม่ได้ <laughs> เพราะเขาจะขี้หนาวเพื่อนๆ ไม่ทนกับอากาศหนาวแล้ว เราก็จะนึกถึงเขาตลอดเลย เพราะปกติตื่นเช้ามาก็ต้องใส่เสื้อกันหนาวไงทุกคน นี่เดี๋ยวรอแพ็คถั่วหวานเสร็จก็จะไปส่งแล้วจ้า พอทำคนเดียวเพื่อนๆ เราก็ทำ ใช้เวลาเพิ่มขึ้น ไปส่งก็ช้าลง แต่ไม่เป็นไรเราก็เก่ง เราเก่ง เราเก่ง <laughs> เราต้องทำได้ ไม่ใช่อะไรหรอก จ้างพนักงานไม่ได้เพื่อนๆ เพราะว่า ไม่ได้กำไรเยอะแยะนะ มันแค่ พอได้กำไรให้มีกินมีใช้ไปวันๆนะ แต่มันก็ยังติดลบอยู่นะทุกคน เพราะว่าข้าวของมันแพงขึ้น ก็สู้ๆกันไปนะ เป็นกำลังใจให้แม่ค้าพ่อค้าทุกคนด้วยนะ คนที่เป็นเพื่อนเซมมี่มี่อ่ะ สู้ๆกันไปนะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวจบคลิปก่อนนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้า ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศหนาวมาแล้วจ้า บ๊ายบาย